สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ผมจะมาสอนเล่นแชมเปี้ยนตำแหน่ง AD Carry อย่าง Kai'Sa นะครับสำหรับใครที่คิดว่า AD Carry เนี่ยเล่นแล้วต้องฟาร์มรอ late game แล้วค่อยมายิงอย่างนี้นะครับไม่ใช่สำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lloyd Style นะครับอยู่กับผมเหมือนเดิม Lloyd และในวันนี้ผมจะมาสอนเล่น AD Carry อย่าง Kai'Sa นั่นเอง เอาแบบเจาะลึกไปเลยให้ทุกคนได้รู้เลยนะว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันเล่นยังไงนะครับ Kai'Sa นะครับเป็นแชมเปี้ยนตำแหน่ง ADC ที่ต้องกล้าเล่นกล้ายิง เพราะเขาเนี่ยมีคอนเซปต์ในการเล่นแบบไม่ธรรมดาเลยก็คือการที่เป็นกึ่ง carry กึ่ง assassin นั่นเองครับใครที่คิดว่าการหยิบแชมเปี้ยนตัวนี้มาแล้วฟาร์มรอ late game เนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะจริงๆแล้ว Kai'Sa เขาจะมีความเป็นผู้ล่าอยู่ ต้องเล่นแบบดุดันตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกม หาโอกาสเข้าไปยิง carry อีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชนะนะครับ ปกติแล้ว Kai'Sa จะเล่นได้ทั้ง 2 สาย จะขึ้นอยู่กับ meta ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือสายกายภาพแล้วก็สายเวทนั่นเอง หรือว่า AP AD นั่นเองครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเล่นสนุกมากๆ แถมยังมีความสามารถในการ evo skill ได้ด้วย หรือก็คือการที่ทำให้สกิล 1 2 และก็ 3 มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ และวิธีทำให้ evo skill ได้นั่นก็คือค่าพลังพื้นฐานถึงกำหนดนะครับ ไม่ว่าจะด้วยการออกไอเทมหรือ level up ก็ตาม ข้อดีที่สุดของ Kai'Sa เนี่ยก็คือความสามารถตามเพื่อนได้เร็วมากๆ คือ ulti พุ่งไปหาจนศัตรูเนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทัน และยังหา position ในการยิงที่ดีที่สุดได้ตามที่ใจต้องการด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียที่สุดเลยก็คือการที่เป็น carry ไม่มี CC ในตัวเอง และการเล่นให้โหดเนี่ยจะต้องใช้สเต็ปส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือโหดไม่โหดเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้เล่นล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมและ rune ของ Kai'Sa ดีกว่านะครับ ไอเทมนะครับก็จะเป็น Blade of the Ruined King นะครับ จะทำให้ Kai'Sa เนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็มี damage นะครับ ส่วนชิ้นที่ 2 นะครับ Runaan Hurricane ไอเทมชิ้นนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับ Kai'Sa เพราะว่าเวลาที่เขายิงออกไป 3 แฉกเนี่ยมันจะติด passive ของเขาไปด้วยนะครับ ชิ้นที่ 3 นะครับ Infinity Edge ก็เป็นการบวกพลังโจมตีแบบหนักหน่วงเลยนะครับให้กับ Kai'Sa ส่วนชิ้นที่ 4 เนี่ยเสริมสร้างความมั่นใจในการเล่นนะฮะ Guardian Angel นะครับ ส่วนรองเท้าแล้วก็ของอัปเกรดนะครับ ผมขอแนะนำเป็นดูดเลือดนะฮะ แล้วก็ขึ้นเป็น Stasis นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเปิดจังหวะหรือว่า save ตัวเองได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายมีเกราะเยอะผมก็แนะนำเป็นไอเทม Last Whisper ใหญ่อันนี้นะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีตัวแบบเกราะเยอะๆก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับ ออกเป็น Phantom Dance ก็ได้นะครับ ส่วน rune ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ หลักๆผมอยากให้เอา rune เนี่ยฮะ Loyalty นะครับกับ Honey Foot มาเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับในการเล่นในเลน แล้วก็ช่วยในการเสริมด้านการเงินด้วยครับไอ้ Honey Foot อันเนี้ย คือเวลาที่เรากดดัน map ได้เราสามารถไปเก็บกลางแม่น้ำได้หรือว่าไปเก็บจากอีกฝ่ายก็ได้นะครับ เป็น rune ที่ดีมากๆ rune หนึ่ง Passive ของ Kai'Sa การโจมตีปกติจะสะสมพลาสมาและจะระเบิด passive ก็ต่อเมื่อสะสมครบ 5 ครั้ง จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทและเวลาที่เพื่อนทำ CC เนี่ยเราก็จะสะสมพลาสมาด้วยนะครับ skill ที่ 1 ยิง missile ออกไป 6 ลูก เวลาที่โดนเป้าหมายเดียวเนี่ยก็จะโดนทั้ง 6 ลูกเลยนะครับ แต่ถ้ามีหลายเป้าหมายก็จะแชร์ damage กันออกไป Evo skill 1ทำให้ skill 1เนี่ยแรงขึ้นและมี missile เป็น 12 ลูกนะครับ skill ที่ 2 ยิงลำแสงออกไป skill นี้ก็จะเห็นพวกหายตัวด้วยนะครับ อย่างเช่นหมอกของอาคาริและทำให้ติดพลาสมา2 stack Evo skill 2ทำให้ skill 2เนี่ยแรงขึ้นและติดพลาสมา3ครั้งในเวลาที่ยิงออกไป และที่สำคัญคือคืน cooldown 70% ให้กับ skill 2 เวลายิงโดนด้วยนะครับ skill ที่ 3 ชาร์จ แล้วเราจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่มา พอชาร์จเสร็จเนี่ยก็จะได้รับความเร็วโจมตีนะครับ Evo skill 3 ทำให้เวลาเราชาร์จเนี่ยเราสามารถหายตัวได้นั่นเอง Ulti พุ่งไปพื้นที่รอบๆศัตรูที่มีเครื่องหมายพลาสมาพอพุ่งไปเนี่ยก็จะได้โล่ป้องกันความเสียหายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู trick Kai'Sa ดีกว่านะครับ คือแต่ละ skill ของ Kai'Sa นะครับก็จะ
I like it here.
มี trick ส่วนตัวเลยนะ
I just might stay.
trick แรกนะครับ คือ skill หนึ่งของ Kai'Sa เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันโดนหลายเป้าหมายเนี่ย damage มันก็จะลดลงไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็ควรใช้ให้โดนเป้าหมายเดียวนะครับ มันจะมีระยะของมันบอกอยู่นะครับ ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมันยืนอยู่กันเยอะๆนะฮะ เราพยายามเล็งไอ้ตัวที่แบบตัวโดนข้างหน้าตัวเดียวอะเอาให้โดนแบบเนี้ย เนี่ย มันจะโดนเป้าหมายเดียว แล้วก็
I return stronger than I left.
skill หนึ่งเนี่ ยหลักๆเลยนะ ตอนในเลนอะสำคัญมากๆ คือเวลาที่เรายิง creep อะถ้ามี creep อยู่เยอะๆนะฮะ เรายิงไปแล้วกด skill หนึ่งไปนะครับ มันก็จะช่วยต่อได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มันสามารถสร้างแรงกดดันได้นั่นเอง skill ที่2นะครับ skill นี้เป็น skill ที่จำเป็น
It's a good day for a hunt.
สุดๆครับของ Kai'Sa เลย เพราะว่าถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ย damage จะหายไปเยอะมาก มันจะทำให้เราเนี่ยระเบิด passive ได้ยากขึ้นด้วย ถ้ายิงไม่โดนนะ แต่ถ้ายิงโดนก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นเราพุ่งไปข้างๆตรงไม่มี minion อะไรเงี้ย เนี่ยแป๊บนึงนี่เงี้ย แล้วยิงเลย มันจะทำให้ skill 2เนี่ยโดนนะครับ บางครั้งเนี่ยเรายิงไปตรงๆ อาจจะติด minion บ้างอาจจะติดแชมเปี้ยนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรใช้ ulti ในการเลือก position ในการยิง skill 2ครับ skill 3 trick ที่ผมจะบอกก็คือนะครับ เวลาที่เรากดใช้เนี่ยเราควรกดใช้ก่อนจะ fight นะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา fight เนี่ยเราไม่ควรกด skill 3เลย มันจะทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการยิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยยิงยิงแล้วกด skill 3เห็นไหม damage มันจะหายไปแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเราเนี่ยกด skill 3ก่อนที่จะยิงนะครับ มันก็จะได้รับความเร็วโจมตีมาก่อน แล้วก็ยิงรัวๆเลยฮะ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ damage มันจะเยอะกว่า หรือว่าในตอนที่ Evo Skill 3 มาแล้วเนี่ย
The dragon has spawned.
ก็สามารถใช้ในการ outplay นู่นนี่นั่นได้เลยนะ
I return stronger than I
การ outplay เนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยแนะนำไปในทิศทางที่อีกฝ่ายเดาได้นะ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้อีกฝ่ายเดาได้ง่ายนะครับ ผมแนะนำว่ายิงไปเลยแล้วก็พุ่งไปด้านหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่ายิง ถอยมาข้างๆก็ได้นะครับ ก็ต้องเลือกเอาในมุมที่แบบเพื่อนเราอยู่อะไรอย่างนี้
I like it here.
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า
I just might stay.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่า
I return stronger than I left.
Kai'Sa เลเวล1 เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับ วิธีเล่นนะครับ เราต้องมี skill 1แล้วก็พยายามใช้เลยนะ แบบไม่ต้องกักเลยนะครับ เพราะว่า mana เนี่ยมันรีได้อยู่แล้วครับ นี่ครับ เรายิง creep ไปแล้วเราก็พยายามเอาให้
I see you.
skill 1อยู่ในระยะครับ เอาให้โดนนิดนึง
It's a good day for
คือมันอาจจะไม่แรงมากครับ แต่ว่าเราก็ใช้กดดันได้ครับ อย่างเช่น jungle จะมา gank อะไรแบบนี้ มันก็จะมี damage ที่แบบเราทำไว้ก่อนแล้วนะครับ
You're nothing.
จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการชนะ มากขึ้นนั่นเอง ต่อครับ
Monsters are everywhere.
โอเค ถ้าเรามี skill 1นี่เรา trade ตลอดนะ แต่ถ้าไม่มีเราถอยนะครับ โอเค พอ skill 1 มาเราก็เดินขึ้นหน้าหน่อยนึง
Let's see what you're made of. It's a good day for a hunt.
โอเค แล้วก็เราก็ถอย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในเลนนะครับ ในช่วงต้น
Exploit their weakness.
First blood. Ally slain.
โอเค จะตายแล้วครับ นี่แหละครับวิธีการเล่นเลน Kai'Sa
Middle turret is under attack.
Let's go.
You have slain an enemy.
เรียบร้อยที่เผลอ
Monsters are
ทีนี้เราก็พยายาม
Danger.
กลับบ้านแล้วพยายามซื้อให้ได้2ชิ้นนะครับ จะคุ้มมากๆ 700 บวกกับ
Danger.
900 โอเค พอดีเลยเราซื้อได้นะครับ
On my way.
2 ชิ้น ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วเราก็เก็บตังค์ให้ครบ 1,000 นะ
Ally slain.
ครับ ก็จะได้
I like it.
Blade of the Ruined King นะครับ
I just might stay.
มันจะเป๊ะๆกับไฟมังกรนะ ถ้าเราเล่นแบบดีๆนะครับ
Monsters are everywhere.
นี่ครับเรามีตังค์ 1,000 ละ คือตอนนี้เราก็หาจังหวะกลับนะครับ
You're the hunted.
Kai'Sa เวลาที่ได้ชิ้นใหญ่กับชิ้นที่แบบ
It's a good day for a hunt.
เป็น ชิ้น ที่เอาไว้ผสมอะต่างกัน
Danger.
มากนะครับ ต่างกันมาก โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน
Enemy missing.
I need to gather my
เพื่อเราจะเอามังกร ไม่มีรูนคิงเราช่วยเพื่อนยาก
The dragon has spawned. On my way.
โอเค
Nice.
อาจจะได้รองเท้าด้วย
Attack the dragon.
อ้าวติตาน่าไม่กลับครับ
On my way.
เนี่ยครับ ถ้าเขาบวกกันตอนนี้ก็คือเราจะเหนือกว่าติตาน่ามากๆเลย
Engage.
It's a good day for a hunt.
โอเค เราฟรีมาก เราฟรีมาก
Enemy slain.
โอเค เคนใช้อันติกับเราคนเดียวเราไม่โดนด้วย
Attack the dragon. Engage. On my way.
นี่ครับ Kai'Sa เป็นตัวที่ตี พวก object มังกรบารอนอย่างนี้ไวไหม
Middle turret is under Your team has slain the dragon.
ไวมาก ไวมาก
Retreat. Retreat. Top turret is on my way. Ally slain.
เมื่อเราโดน
Has spawned.
ยิงสวนได้อยู่ครับ
Danger. Retreat from the enemy champion. Enemy slain.
Let's see what you're made of.
เคอันติเราขึ้นแล้วเราไปช่วยเพื่อนได้
Attack this champion is under attack. Ally slain. You are on a killing spree.
บัฟ
Double kill.
โอเค
Attack the Rift Herald.
You're nothing.
โอเค ตอนนี้เรากลับบ้านนะครับ ได้รูนาเฮอริเคนมาแล้วนะครับ พอเราได้ชิ้น
Your team has slain the Rift Herald.
นี้เนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าเงินเราเนี่ยจะพุ่งกระฉูดนะครับ เพราะว่าเราสามารถฟาร์มแคมป์ต่างๆได้
Exploit their weakness.
อย่างเช่นหมาอย่างเงี้ยมี3ตัวเราก็ยิง3ตัวพร้อมกันเลย
On my way.
ไก่เกยอะไรได้หมดโกเลมเนี่ยเลส เราแป๊บเดียว
Enemy slain.
เรารวยจัดๆครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดครับคือพยายามอย่าเอาหน้าเข้าไปก่อน เพื่อนนะครับ
Attack the turret.
เราต้องชัวร์เท่านั้นเราถึงจะยิงนะครับ
First turret destroyed. Ally slain.
Kai'Sa ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาหน้าไปจูบกับหลายๆตัวที่แบบไม่ควรนะฮะอย่างเช่นบอมอย่างเช่นเนี่ยเซตอะไรเงี้ยไม่ควรนะครับ เราจะเอาหน้าเข้าไปจูบก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายใช้ skill ไปแล้วหรือว่า เราฟรีจริงๆอ่ะ
I just might stay.
Middle turret is under attack. The dragon has spawned.
โอเคตอนนี้นะครับก็จะเป็น fight มังกรตัวที่2ครับ
Danger. On my way.
วิธียิงที่ง่ายที่สุดเราต้องรอเคนเนน ใช้ skill ก่อน
I like it here. I just might stay.
สิ่งที่น่ากลัว ที่สุดนะครับแต่
Middle turret is under attack.
ว่าเรามี item แบบแก้ทางมาอีกอันหนึ่งก็คือ Stasis นะครับ ที่แบบต่อให้ เขาเข้ามาเรากดปุ๊บ ulti เขาก็จะไม่มีผลกับเรา
Retreat from the enemy champion.
เลย
On my way.
อ้าว
Ally slain.
carry แหลมฮะอันนี้คือ
On my way.
position ไม่ค่อยดีอยู่กับไม่อยู่กับเพื่อนนะ
You're dominating. Top turret is under attack.
เราก็ล้วง ไปเลยครับ
Baron Nashor has spawned. Unstoppable. On my way.
Exploit their weakness.
Attack the dragon. Your team has slain the dragon.
โอเคทีเผลอ
You're godlike.
นี่นะครับเวลาที่ Evo skill 3 มานะครับเราสามารถหายตัวเข้าไปฆ่าแบบนี้ได้เลย
Killing spree. Attack the turret. Attack Baron.
โอเคเรามาทดสอบความแรงกันดีกว่า
On my way.
Kai'Sa carry กึ่ง assassin
Exploit their weakness.
Bottom turret is under attack. On my way. You're legendary. On my way. Ally slain.
โอ้ โห
You have been slain.
แม่เสียดายครับดูลูก
Shut down.
ulti ไม่ทัน
On my way.
ไม่งั้นตะกี้นี่สวยมาก ไม่เป็นไรครับ เขาบอกผม hack แบบผมไม่ได้ hack นะฮะมันคือแบบ
On my way.
การคาดเดาว่าเขาน่าจะต้องอยู่ตรงนั้น
Top turret is under attack. Your team has slain Baron Nashor. Top turret is under attack. You have slain an enemy.
โอเค
I return stronger than I left.
Retreat. You have slain an enemy.
นี่นะครับ การล้วงแครี่ เป็น AD ไม่กี่ตัวนะครับที่แบบทำแบบนี้ได้นะครับ น้อยมาก โอเค
Ally slain.
กลับบ้าน
Shut down.
ในกรณีที่เกิดแบบ นี้นะครับมี
Enemy turret destroyed.
2 ทางเลือกก็คือ Guardian Angel นะครับ กับ Phantom Dancer แต่เราอ่ะ ก็ตามบิวที่เราเตรียมไว้เลยนะฮะ ก็จะเป็น Guardian Angel นะ ชิ้นที่ 4 มันจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในการเล่นขึ้น
The dragon has spawned.
เยอะ ตอนนี้มีบวกแล้วนะ
It's a good day for a hunt.
อาจจะต้องรอหรือเปล่า โอเคไม่ต้องรอละ
I return stronger than I left.
Retreat. Enemy slain.
It's a good day for a hunt.
Your team has slain the dragon.
โอเค ทีมศัตรูของขอยอมแพ้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ gameplay นะครับ
Victory!
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Lloyd Style ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันครับ